เลย นี่นะคะวัดเนี่ย วัดหน้าพระเมรุ เอ้ยพี่น้องเอ้ยสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อแพร
สบายดี สวัสดีค่ะ PPFC ทุกคนทุกท่านเด้อจากบ่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า พี่ๆคะมื้อนี้นะคะน้องแพรวากะได้มีโอกาสดีๆจากทุกคนค่ะ คือโอกาสดีๆยังไงคะหลังจากที่น้องแพรวาเนาะได้มีโอกาสไปเที่ยวนะคะอยุธยามาแล้วหลายครั้งนะทุกคนแต่ยังไม่เคยมีโอกาสที่จะได้เข้าไปไหว้พระในวัดที่ดังแล้วก็ที่ใหญ่ที่สุดในอยุธยากะว่าได้นะทุกคนเพราะว่าเป็นพระที่ องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะทุกคนค่ะก็คือวัด มงคลบ่อพิษนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็วัดที่สองนะคะที่น้องแพรวาได้ไปวันนี้นะคะพี่น้องคะก็คือวัด หน้าพระเมรุนะคะทุกคนหรือว่าพระเมรุหรือเมรุนั่นเองนะคะพี่น้องคะถ้าหากว่าน้องแพรวากล่าวผิดนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะและก็พี่ๆคนไหนที่ รับชมรับฟังนะคะเป็น FC ของน้องแพรวาเนาะที่อยู่อยุธยาหรือว่าที่เป็นคนจังหวัดอยุธยาหรือว่าไม่ใช่นะคะแต่ว่ามีความรู้เกี่ยวกับวัดวาอารามที่น้องแพรวาได้มีโอกาสได้ไปกราบไหว้ขอพรในครั้งนี้นะคะพี่น้องคะ จะเบิงจะชมกันต่อไปนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อจ้ะโอเคค่ะพี่น้องคะบัวลายใหญ่ห้างนะคะเดี๋ยวน้องแพรว่าจะพา PPFC ไปเบิงไปชมน้ำกันเนาะจ้ะว่าเป็นแนวใดนั่นเอง
อันนี้วัดที่สอง ออกมาจากวัดมงคล บ่อพิษ คุณพี่เกมผอมมากอ่ะตัวเล็กนิดเดียวผอมจริงๆคุณพี่เกมผอมมาก ตัวเล็กนิดเดียวกางเกงนี่หลุดตูดไม่เห็นก้นแล้ว หลุดหมดเลย นี่นะคะวัดเนี่ย วัดหน้าพระเมรุ ขอบคุณค่ะ แลกตังค์ ใช่20แลกตังค์20สาธุ หรือจะสแกนก็ได้เติมบุญ ว่าคนจะเยอะหน่อย ต่างชาติก็มีทุกคน ไปสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้าครั้งแรกของแพรวาคือกันที่มาอยุธยาหลายเถื่อเลยแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาไหว้ คนหลายอีหลี ขนาดอากาศ 40 กว่าองศานะทุกคน การทำบุญไหว้พระในไทยก็ไม่ได้มีอะไรมาช่วยยับยั้ง อากาศร้อนขนาดไหนก็ยังทำบุญกันเหมือนเดิม นี่ค่ะ ยังเยอะคือเก่าคือเดิมพี่น้องค่ะ นะคะ ค่ะ
ออกแล้วพี่น้องเอ้ย สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ สาธุ อนุโมทนาบุญคุณแม่เพ็ญ คุณพี่เกม คุณน้องแก้ม น้องสมศรีที่พาพี่แพรวามานะคะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญค่ะ ผู้ที่มีพระคุณแก่เรานะคะ สาธุ นี่เลย สาธุ สาธุ ออกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ได้สองวัด แต่เป็นวัดที่ดังในอยุธยา ไปจบแล้วทุกคนค่ะ จบแล้วจ้า อื้อหือ ร้อนเท้าแบบสุดๆ อะ เท้าแบบ อื้อหือ อื้อหือ เท้าสุกเลยอะ มินิมีความสุขจริงๆ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ สุขทั้งเท้าอะทุกคน เอาสุขกันเลยอะ มีความสุขกันมากๆ สุขจริงๆ สุขจนกรอบ สุขจนจะไหม้อะ
เดินลงมาข้างล่าง มันหนาวอะ
พี่น้องคะ หลังจากที่พากันได้ไหว้พระนะคะ คุณแม่เพ็ญ คุณพี่เกม คุณน้องแก้ม กับน้องแพรวา น้องสมศรีก็พากันมากินข้าวกันนะคะ ทุกคนเนาะ มากินข้าวตรงที่ร้านที่แบบว่ามองดูเรือจ้ะทุกคนค่ะ มองดูเรือเนาะ นี่เลย ก็จะตรงข้ามกับพระราชวัง <laughs> นี่เลย
มองดูเรือ นี่เลย ประกาศขายชมวิว ลืมถ่ายได้ยังไงเนี่ย สมศรีเนี่ย
หิวไง
หิว ก็ตักต้มกันหมดแล้วอะ ยังมีอยู่ นี่ สุดๆ เลย อยุธยาไม่มีทะเลแต่ได้กินกุ้ง อยุธยาไม่มีทะเล แต่ได้กินกุ้ง มองดูเรือนี่ไง
บ้านเราเรือป่ะ
เป็นแนวใดเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ได้รับชมรับฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า แพรวาก็รู้สึกแบบว่าปลื้มแล้วก็ประทับใจมากนะทุกคน เพราะว่ากลับมาแล้วนะพี่น้องค่ะ แพรวาก็ได้มาเบิ่งนะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติการเป็น การไปมานะทุกคน ในวัดนี่นะคะ ก็มีการที่แบบว่าแต่ก่อนนะคะ เป็นวัดหนึ่งนะคะ ก็คือวัดหน้าพระเมรุนะคะ ทุกคน ที่เพิ่นน่ะ มีการแบบว่า ที่ว่าพม่านั่น ชาวพม่านะคะทุกคน เฮ็ดหยังบ่ได้นะคะทุกคนเนาะ แล้วก็มีคำแบบว่าจารึกคำสาปแช่งแบบกับบุคคลที่มาลักลอบเอาสมบัติในวัดวาอารามไปนะทุกคน ก็ถือแบบว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่แบบยาวนานมาเลยทีเดียวนะคะ แล้วในละแวกนั้นนะทุกคน ก็จะมีแบบว่าต้นนะกระทันหรือว่าต้นพุทรานะคะทุกคน ที่แบบว่าก็คือคุณแม่เพนก็เคยเล่าให้แพรวาฟังแล้วว่า อันนี้คือเป็นชาวพม่านะที่มากินแล้วก็มาอึมาอะไรใส่ แล้วก็เลยเกิดการแบบว่าเป็นต้นใหญ่ขึ้นมา ทุกคนคะ เอาจริงๆ นะ พอเฮาได้ไปเห็นตัวจริงแล้ว คือแบบ โอ้โห คือสวยมาก แต่เสียดายนะคะ เสียดาย ณ จุดจุดหนึ่งคือแพรวาน่ะไม่มีโอกาสที่จะให้พี่ๆ FC ได้เห็นเนาะ เพราะว่าวัดมงคลบพิตรนะคะทุกคนค่ะ จะมีพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนาะ ที่ใหญ่และที่สูงที่สุดนะ น่าจะราวๆ ประมาณเกือบจะ 13 เมตรเลยนะคะทุกคนเนาะ ก็คือแบบเดี๋ยว EP ต่อไปนะคะพี่น้องคะ แพรวาก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเล่าสู่พี่น้องฟังมากกว่านี้นะคะพี่น้องเนาะ หรือว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาคุยให้ฟังกว่านี้นะทุกคนว่า โอ้โห แพรวาคิดว่าพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดอะ คือเป็นพระที่นอนใน พระนอนที่อยู่ใน สนามหลวงนะทุกคน แต่ที่จริงแล้วพระองค์ที่ใหญ่แล้วก็ที่สูงที่สุดอะในไทยอะ ในประเทศไทยนะ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ คือเป็นพระที่อยู่ในวัดมงคลบพิตร คือแหงนมองอย่างนี้เลย แต่ว่าคือตอนที่แพรวาไปอะ ท่านกำลังแบบว่าอยู่ในช่วงแบบว่าบูรณะนะทุกคน ก็คือปรับปรุงนะ เพื่อจะให้ดีกว่าเดิม บอกง่ายๆซะนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะคะพี่น้องคะ แพรวาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณแม่เพ็ญเนาะ ที่ขับรถพาไป <laughs> ทำบุญในครั้งนี้ แล้วก็คุณพี่เกม คุณน้องแก้ม แล้วก็น้องสมศรีด้วยนะคะทุกคน แล้วก็สาธุอนุโมทนาด้วยกันนะคะพี่น้องคะ เนาะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ โอเคจ้ะพี่น้องคะ ฮับชมฮับฟังนะคะ EP นี้แล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจแพรวานำเด้อจ้ะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ